SUZUKI ERTIGA SUPER FLASH DEAL รถยนต์ เจ็ด ที่นั่งที่ตอบโจทย์ทุกความคุ้มค่า เป็นเจ้าของในราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท จากราคาเดิม เจ็ดแสนแปดหมื่นสามพัน บาท รับข้อเสนอสุดคุ้มได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด หรือจนกว่าสินค้าจะหมด ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ
<laughs> เมื่อคืนนี้นะครับ พลพรรคหงส์แดงผู้อหังการก็ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบฟุตบอลลีกเป็นเกมที่เจ็ดนะครับแล้วก็ทำสถิติ ชนะติดต่อกันเจ็ดนัดเมื่อคืนนี้ต้องบอกก่อนนะฮะผม ไม่ได้ดู นะครับไม่ได้ดูเกมที่ผู้พี่ๆเชือดนะเชือดเชือดนิ่มๆผู้มาเยือนจากฝรั่งเศสอย่างริวนะครับสองประตูต่อหนึ่ง จริงๆเนี่ยนะครับผมต้องดู ผู้พี่ๆเนี่ยลงเล่นทุกนัดไม่ว่าจะดึกดื่น ขนาดไหนก็ตามแต่เมื่อคืนเนี่ย พอดีติดซีรีส์ <laughs> พอดีติดซีรีส์นะก็มันเพลินนะแล้วก็คิดว่าแหมลิเวอร์พูลไม่น่าจะพลาดอ่ะแล้วก็ คือเอาตรงๆนะ พอยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเปลี่ยนระบบใหม่นะระบบการแข่งขันใหม่เป็นแบบ พบกันแปดนัดนะครับในรอบ league phase เนี่ย ผมว่า มัน มันไม่สนุก นะมันไม่สนุกสนานตื่นเต้นเหมือนเหมือนเป็นรอบแบ่งกลุ่มอะแล้วก็มันกลายเป็นว่าเยินเยอะโดยใช่เหตุลองนึกดูดิ จากปกติธรรมดา เตะรอบแบ่งกลุ่มก็หกนัดก็จบแล้วแล้วก็ สองนัดสุดท้ายเนี่ยในรอบแบ่งกลุ่มมันจะมันจะเข้มข้นมากนะครับมันจะแบบลุ้นลุ้นกันว่าใครจะเข้ารอบใครจะตกรอบใครจะไปเล่นในถ้วยเล็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เตะกันแค่หกนัด อันนี้รอบรอบแรกรอบฟุตบอลลีกเนี่ยเตะกันแปดนัดไม่พอ นะฮะเดี๋ยวมี รอบเพลย์ออฟอีกสองนัด นะพอรอบเพลย์ออฟเสร็จ ก็ไปรอบสิบหกทีมสุดท้ายคือผมมองว่าโอ้โหมันยืดเยื้อเยินเยอะเว่นเวอโดยใช่เหตุ นะครับแหมเอาแต่เงินอย่างเดียวเลยไม่ได้เอาความเมามันเลยนะฮะผมก็มองว่าลิเวอร์พูลไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่า นำเป็นจ่าฝูงแบบโดดๆและสถิติสยดสยองมาก เมื่อคืนนี้เอาชนะลิวสองประตูต่อหนึ่งนะครับก็ชนะเจ็ดเกมติดต่อกันนำเป็นจ่าฝูงแบบยาวๆแล้วก็เพิ่งเสียแค่สองประตูเท่านั้นเองนะครับนัดสุดท้าย ผู้พี่ๆจะยกพลไปเยือน พี เอส วี ไอ โอเฟน อ่านะ ทีมของ ฮอลแลนด์บ้านเดียวกับโค้ช อาร์เนอร์ นะครับก็ ต้องการอีกแค่แต้มเดียวเท่านั้น ก็จะเป็นแชมป์ในรอบฟุตบอลลีกรอบ league phase อะไรเนี่ยนะครับต้องการอีกแค่แต้มเดียวเท่านั้นหรืออีกเงื่อนไขหนึ่งคือสมมติถ้าลิเวอร์พูลเอาตัวสำรองลงส่งเยาวชนลงส่ง นักเตะที่ไม่ค่อยได้ลงเล่นเนี่ยลงไปเยอะๆนะพูดง่ายว่าพักแข้งพักน่องไปแล้วเกิดแพ้ พี เอส วี นะครับก็ต้องให้ บาร์เซโลนาเนี่ยชนะสถานเดียวเท่านั้นแต่บาร์ซ่านัดสุดท้ายเขาเล่นในบ้านเจอกับอตาลันตาก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้น ลิเวอร์พูลถ้าอยากจะเป็นแชมป์ใน รอบนี้นะครับต้องมีอย่างน้อยหนึ่งแต้มแต่ที่แน่ๆตอนนี้ ทะลุผ่านเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายแน่นอนแล้วนะ ในขณะที่ในขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ย ชนะเจ็ดนัดรวดนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกทะลุเข้ารอบแชมเปี้ยนลีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ย้อนกลับมาดูแมนยูนะวันก่อนเพิ่งมีข่าว รูเบนอโมริมเมื่อวานเนี่ยแหละนะมีข่าวหลุดออกมาแหมข่าวช่วงหลังข่าวหลุดบ่อยนะแมนยูเนี่ย นะรูเบนอโมริมหลังจบเกม คาบ้านต่อไบรตัน เข้าไปในห้องแต่งตัวแล้วตะบะแตกอาละวาด ในข่าวเขาบอกว่าต่อย ทีวีพัง นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันต่อยแล้วมือแหกเปล่าวะหรือถีบนะก็มันไม่ได้ไม่ได้ชัดเจนอ่ะก็ เอาเป็นว่าอาละวาดพังทีวีและการทีวีที่เอาไว้ดู นะเอาไว้ดูเอาเอาไว้ ฉายบนจอในห้องแต่งตัวเนี่ยเอาว่ากันด้วยเรื่องของกลยุทธ์นะวิธีการเล่นรูปแบบคู่แข่งเป็นยังไงน่ากลัวตรงไหนคือทีวีมันเป็นเรื่องของอ่าเอาเอาไว้อ่าเอาไว้แบบ เอาไว้สอนน่ะเอาไว้สอนลูกทีมก็เรียบร้อย ทำพังแต่ไม่เป็นไรหรอกระดับแมนยูเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เห็นไหมฮะ ลิเวอร์พูลเขาเริงร่าหนาวดึงอยู่บนภูนะทั้งสองลีกเลยทั้งพรีเมียร์ลีกแล้วก็แชมเปี้ยนลีกแมนยูโค้ชกูยังพังทีวีอยู่เลย <laughs> อ้าวมาทีนี้นะฮะ ก็ ขออนุญาตอัปเดตแล้วกันเพราะว่า โทษฐานที่ผ่านไปแล้ว นะเกินครึ่งเกินครึ่งทางของฤดูกาลนี้ พรีเมียร์ลีกนะครับลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงตอนนี้ เหลืออีกสิบเจ็ดนัดลิเวอร์พูลแข่งไปแล้วยี่สิบเอ็ดนัดนะครับ นำทีมตามนะฮะอันดับสองอันดับสาม อันดับสองอันดับสามเนี่ยก็แต้มเท่ากันก็คืออาร์เซนอลกับ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ทั้งสองทีมนี้ตาม หงแดงอยู่หกแต้ม แถมแข่งมากกว่าหนึ่งนัดอ่านะครับ ลิเวอร์พูลมีในมือหนึ่งนัดถ้าชนะก็จะเป็นเก้า ถ้าเสมอก็จะเป็นเจ็ด ถ้าแพ้ ก็ยังนำอยู่หกแต้ม โอเคหกแต้มนะครับถือว่า ถ้าหกแต้มนะเอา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 เราไม่ต้องพูดถึงเกมที่ตกค้างอยู่นะเอาแค่หกแต้มก่อนหกแต้มเนี่ย ถือว่าไม่ไม่ห่างมากจนเกินไปนะ นะจนเกินไปก็น่าจะแปดขึ้นไปแปดสิบหกเนี่ย ยังพออยู่ในวิสัยที่ไล่ทัน เพียงแต่ว่านะครับผู้ไล่ล่า หนึ่งคืออาร์เซนอลเนี่ย ในในสายตาของผมที่ได้ดูมาในฤดูกาลนี้ อาร์เซนอลฤดูกาลนี้ ฟุบลงมาจากเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับทั้งเกมรุกทั้งเกมรับเกมรับเนี่ยเมื่อฤดูกาลที่แล้วเหนียวแน่นแข็งแกร่งเสียประตูยากมาฤดูกาลนี้เสียประตูง่ายความผิดพลาดเกิดขึ้นบ่อยนะครับ แล้วก็นักเตะในแผนกกองหลังเนี่ยก็ ผลัดกันบาดเจ็บไม่ค่อยสมประกอบแล้วก็การขาดแบ็คขวาอย่างเบนไวท์เนี่ยส่งผลกระทบต่อเนื่องเลยนะครับแม้ว่าจะมียูเลียนทิมเบอร์ก็ตามนะแต่พอมันเดี๋ยวซาลีบาเจ็บเดี๋ยวคนนั้นเจ็บเดี๋ยวคนนี้เจ็บมันก็ต้องเล่นแร่แปรธาตุสลับตำแหน่งสลับตำแหน่งกันไปมา กลายเป็นว่าเกมรับของอาร์เซนอลฤดูกาลนี้ไม่เหนียวแน่นแข็งแกร่งและเสียประตูง่ายนะไม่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 เสียประตูยากเหมือนเมื่อฤดูกาลที่แล้วเพราะฉะนั้น ในเมื่อเกมรับเสียประตูง่ายเกมรุกก็ฝืดเคืองไคฮาแวสก็ผลิตประตูได้ ไม่มากเท่าที่ควรบุกาโยซาก้าเจ็บมาร์ตินโอเดการ์ดก็ ถ้าถ้าเราดูจากสถิติก็ช่วงหลังก็แทบจะไม่ได้สร้างสรรค์ ทำแอสซิสต์หรือยิงประตูอะไรมาก ก็กลายเป็นว่า ผู้ไล่ล่าอย่างอาร์เซนอล หลุดง่ายกว่าลิเวอร์พูลในขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ย สม่ำเสมอนะครับตายยากตายเย็น ยิ่งกว่าเจสันนะครับกำลังจะเสมออยู่รอมล่อยังสามารถชนะได้ผมดูแล้วเนี่ยโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะทำแต้มขยับหนีอาร์เซนอล มีมากกว่าโอกาสที่อาร์เซนอลจะขยับเข้าใกล้ลิเวอร์พูล ขณะที่นอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นทีมที่ เล่นได้ดีมีมาตรฐานนะครับเกมรับเหนียวแน่นเสียประตูยาก เกมรุกก็ทำประตูได้อาจจะยิงไม่เยอะแต่เพียงพอต่อการเอาชนะคู่แข่งนะครับแล้วก็มีกองหน้าที่ ไว้ใจได้นะมีตัวโป้งปิดบัญชีอย่างคริสวูดแล้วก็ นูโน่เนี่ยขุนอินเนี่ยนะเขาเจอทีมที่ลงตัวเจอสิบเอ็ดตำแหน่งนะครับเจอทีมที่เหมาะสมลงตัวเจอสิบเอ็ดตำแหน่งที่สามารถลงเล่นได้อย่างต่อเนื่อง นะฮะแล้วก็ ไม่มีใครบาดเจ็บไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเพราะฉะนั้นฟอเรสต์ก็เป็นทีมที่ดีถ้าไม่มีลิเวอร์พูลนะลองนึกดูฟอเรสต์จะบี้จะบดบี้กับอาร์เซนอลกับเชลซีกับแมนซิตี้ กับนิวคาสเซิลแอสตันวิลล่าเนี่ยสนุกสนานเลย นี่เห็นไหม พวกพี่ๆเนี่ย ทำตัวไม่เข้าพวกเพราะฉะนั้นนะครับ ก็เข้าใจอย่างที่ผมพูดอยู่เป็นประจำนะฮะเข้าใจหัวอกของ เดอะค็อป นะเข้าใจหัวอกของเด็กหงส์ว่ามันยังเป็นวิตกกังวลอยู่นะครับเพราะมันมีประวัติเคยถูกไล่แซงหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยอะไรที่ยังไม่ชัวร์ก็อย่าเพิ่งไปดีใจก็เข้าใจแต่ ในมุมมองของผมไม่น่าพลาดนะไม่น่าพลาด เอาบอกแบบนี้แล้วกันถ้าพลาดก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะเพราะว่าคู่แข่งอ่ะคู่ขับเคี่ยวคู่ห้ำหั่นอ่ะ ไม่ได้น่ากลัวเหมือนเมื่อ ฤดูกาลที่แล้วสองฤดูกาลที่แล้วสามฤดูกาลที่แล้วหรือสี่ฤดูกาลที่แล้วที่ คู่ขับเคี่ยวของพวกคุณคือแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ฤดูกาลนี้แมนซิตี้เขา หลุดจากวงโคจรไปเรียบร้อยเพราะฉะนั้นพรีเมียร์ลีกไม่น่ามีปัญหาทีนี้มาดู ถ้วยที่เหลือนะฮะถ้วยใหญ่ที่สุดนะครับก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ไอ้เจ้าถ้วยบิ๊กเอียเนี่ยนะครับผมบอกให้เลยว่า มันเป็นถ้วยที่เดาแชมป์ยากที่สุด ยากกว่าแชมป์ลีกสูงสุดของแต่ละประเทศ นึกออกไหมฮะเราเดาแชมป์ลีกของ สเปนเนี่ยแม่งไม่มาดริดก็บาร์ซ่าเดาแชมป์ของลีกเอิงนะครับไม่ เปเอสเชก็เปเอสเช <laughs> นะบุนเดสลีกาก็มีแค่บาเยิร์นมิวนิกผูกขาดอาจจะมีบางปีที่มี ทีมอื่นเนี่ยขึ้นมานะฮะขึ้นมากากันมาท้าทายอำนาจบ้างก็นานๆที ลีกนะครับฟุตบอลลีกเนี่ยแชมป์ฟุตบอลลีกยุโรปเนี่ยมันทายง่าย แต่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย มันไม่เข้าใครออกใครนะมันขึ้นอยู่กับจังหวะมันขึ้นอยู่กับเวลา นะครับมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์เฉพาะหน้าตอนนี้ลิเวอร์พูลอาจจะแรงนำเป็นจ่าฝูงแต่เดี๋ยวคอยดูนะฮะว่าพอไปถึงช่วงรอบแปดทีมรอบรองชนะเลิศอาจจะมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บพร้อมกันหลายๆคนขึ้นมานะครับซึ่งเราเราคาดเดาไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถึงบอกว่าไอ้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย มันดูยาก แต่ถ้าเอาฟอร์มการเล่นณปัจจุบันดูจากขุมกำลังนะครับดูจากคุณภาพผู้เล่นเนี่ยก็แน่นอน เต็งหนึ่งก็คือลิเวอร์พูลแล้วก็ถ้าไปเอาข้อมูลต่างๆยัดเข้าไปในซูเปอร์คอมพิวเตอร์ผมก็เชื่อว่า ซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะเอาข้อมูลเอาสถิติเอาตัวเลขยัดเข้าไปเนี่ยเขาก็น่าจะทำนายออกมาว่า ลิเวอร์พูลน่าจะมีโอกาสเป็นแชมป์มากที่สุดนะครับแต่ เท่าที่ได้ยินได้ฟังนะครับ จากเด็กหงส์หลายๆท่านเนี่ย เขาอยากจะได้ พรีเมียร์ลีกมากกว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแหม ยูฟ่าก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ล่อไปหกสมัยแล้วใช่ไหมแต่ถ้าได้พรีเมียร์ลีกเนี่ยจากสิบเก้า นะแชมป์ลีกสูงสุดจากสิบเก้ามันเป็นมันจะเป็นยี่สิบ ยี่สิบปุ๊บมันเทียบเท่าเลย โอ้ย นะก็ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันจะไปวัดกันจริงๆเนี่ยนะครับ รอบแปดทีมสุดท้ายผมมองว่ารอบสิบหกทีมสุดท้ายนี่ลิเวอร์พูลเดี๋ยวได้เป็นทีมวางอีกนะครับเพราะว่าการเป็นอันดับหนึ่งของรอบฟุตบอลลีกเนี่ยมันก็น่าจะมีผลให้เจอคู่แข่งที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนักในรอบสิบหกทีมแล้วก็เข้าไปรอบแปดทีมทีนี้แหละนะครับรอบแปดทีมจะเขาเรียกว่า เจอของจริงแล้วแต่ผมดูคู่แข่งของลิเวอร์พูลในบอลยุโรปนะบาร์ซ่าโอเคเป็นทีมที่ดี นะครับเล่นเกมรุก ดุดันฉวัดเฉวียน มีลามินยามามีลาฟินยามีเลวานดอฟสกี้นะครับได้ตัวผู้เล่น ดีๆกลับมานะครับก็ถือว่าเป็นคู่ต่อกรของลิเวอร์พูลที่สูสีแต่ถ้าเอากันจริงๆแล้วเนี่ย ก็น่าจะยังเป็นรองพวกพี่ๆแชมป์เก่าอย่างเรอัลมาดริดก็ตกลงไปเยอะแมนซิตี้ก็ไม่รู้เหมือนกันยังลูกผีลูกคนนะเช่นเดียวกับ พี เอส จี ยังลูกผีลูกคนบาเยิร์นมิวนิกนะครับเป็นทีมที่แข็งแกร่ง แต่ถ้าณตอนนี้มาเทียบกับ หงแดง นะผมว่าพี่เสือก็ยังเป็นรองลิเวอร์พูลโอ้โห นะครับ นี่พรีเมียร์ลีกไม่น่าพลาด แถมยังเป็นตัวเต็งของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก ฟุตบอลลีกครับคาราบาวครับน้าแอดครับนะครับถึงรอบรองชนะเลิศนัดแรกเนี่ยไปแพ้ น้องไก่นะฮะไปแพ้พญาโต้งท็อตแนมฮอสเปอร์มาหนึ่งประตู หนึ่งศูนย์ นัดที่สองเนี่ยจะซัดกันที่แอนฟิลด์นะครับวันที่หกกุมภาพันธ์นี้ ก็ถ้าดูสภาพของน้องไก่ตอนนี้ก็ ถ้ามาเจอพวกพี่ๆที่แอนฟิลด์เนี่ย พูดได้สองคำฮะว่าไส้แตกนะไส้มึงแตกแน่ ผมมองว่าลิเวอร์พูลจะถ้าจะเอานะครับมันก็ต้องเอาแหละมันถึงรอบรองแล้วนะลิเวอร์พูลน่าจะ เอาเครื่องตัดหญ้ายัดเข้าไปในรูดากของน้องไก่ในเกมที่สองของคาราบาวครับและเข้าไปชิงชนะเลิศคู่ชิงน่าจะเป็นนิวคาสเซิลนะครับซึ่งนิวคาสเซิลเนี่ย เป็นทีมที่แพ้ทางหงแดงนะลิเวอร์พูลเนี่ยของแสลงของนิวคาสเซิลเลยเจอกันเมื่อไหร่เนี่ยลิเวอร์พูลไม่ค่อยแพ้นะครับเต็มที่ก็เสมอนะครับแล้วก็ที่สำคัญนิวคาสเซิลเป็นทีมอาภัพความสำเร็จ เข้าชิงชนะเลิศบอลถ้วยสามครั้งหลังสุด แพ้มันทั้งสามนัดนะครับแล้วก็ประกอบกับฟอร์มการเล่นตัวผู้เล่นเนี่ยก็เป็นรองลิเวอร์พูลโอเคอาจจะมีอ่าอีซักอาจจะมีแอนโทนีกอร์ดอนแรงขึ้นมาแต่โดยรวมแล้วเนี่ยผมก็ยังดูลิเวอร์พูล เหนือกว่านะครับน่าจะ ถ้าผ่านสเปอร์เข้าไปได้แล้วชิงกับนิวคาสเซิลนะ น่าจะป้องกันแชมป์นะแอดครับของตัวเองได้สำเร็จ <laughs> ทีนี้มาดูถ้วยสุดท้ายนะครับ เอฟ เอ ครับ จับสลากรอบสี่รอบสี่มีสามสิบสองทีม โอ้โหรอบแรกลิเวอร์พูลเล่นในบ้านเจอกับโค้ชทีมลีกทูแอคคาริงตันสแตนลีย์ ก็ยิงไปเบาๆสี่ประตูต่อศูนย์ จับสลากนะฮะรอบสี่หรือรอบสามสิบสองทีมสุดท้ายวันจับสลากเนี่ยผมก็ ลุ้นเอาใจช่วยนะ นะเอาใจช่วยให้เจอพวกแมนซิตี้เชลซีอะไรแบบเนี้ย ปรากฏว่า เหมือนได้บายอ่ะ คือไปเยือนพลีมัธอากายนะครับ ถามว่าพลีมัธอากายเนี่ยบางคนอาจจะเคยได้ยินชื่ออ๋อนี่ทีมเก่าของ อ่า ไอคนหมูเดือดเวนรูนี่ที่เคยคุมอยู่แล้วแม่งออกไปแล้วนี่อ่าใช่ นะครับถามว่าพลีมัธอากายอยู่ลีกไหนก็ ลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับก็ลีกสองของอังกฤษนะฮะแชมเปี้ยนชิพ แต่มันไม่ใช่แค่แชมเปี้ยนชิพธรรมดา คือณปัจจุบันนะครับพลีมัธ คือทีมอันดับที่ ยี่สิบสี่ ของ ลีกแชมเปี้ยนชิพหรืออันดับบ๊วยนั่นเองโอ้โหลิเวอร์พูลก็เท่ากับว่าในเอฟเอคัพนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาตัวจริงลง ส่งสำรองลงบวกกับเด็กๆอีกสัก สองสาม ตัว นะครับเจอกับพลีมัธก็ไม่น่าจะมีปัญหาน่าจะทะลุเข้าไปในรอบสิบหกทีมสุดท้ายซึ่งมันก็จะเข้มข้นมากยิ่งขึ้นเหลือแต่ทีมระดับหัวกะทิมากยิ่งขึ้นก็ไปลุ้นเอาตอนนั้นแล้วกันว่ามันมีสิทธิ์ที่จะกลับมาจะอีกันอีกหรือเปล่าก็ภาวนาว่าอย่าเลยนะเจอกันทีไรเนี่ย มันทั้งเครียดทั้งเหนื่อย นะครับ เสียสุขภาพจิต <laughs> ก็ดูแล้ว ฤดูกาลนี้ ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ ลิเวอร์พูลเนี่ยไล่ล่าความสำเร็จอย่างสนุกสนานเลยนะครับพรีเมียร์ลีก ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดเพราะว่าคู่แข่ง ไม่ค่อยมีความสม่ำเสมอไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ถือว่าเป็นเต็งหนึ่งนะครับถ้าดูจากฟอร์มการเล่นดูจาก ศักยภาพทีมดูจากคุณภาพของผู้เล่นถือว่าเป็นเต็งหนึ่งแต่ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย มันมีปัจจัยอีกหลายประการแล้วก็ที่สำคัญมันไม่เข้าใครออกใครอะไรก็เกิดขึ้นได้ คาราบาวครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผมเชื่อว่าคงไม่มีแหละนะน่าจะเป็นลิเวอร์พูลที่ อัดสเปอร์ได้เกินกว่าหนึ่งประตูเข้าไปชิงชนะเลิศและคู่ชิงนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็น นิวคาสเซิลเนี่ยแหละหรือต่อให้เป็นอาร์เซนอลด้วยก็ได้ นะลิเวอร์พูลก็เหนือกว่าก็มีสิทธิ์ที่จะ ป้องกันแชมป์ คาราบาวครับของตัวเองได้อีกหนึ่งสมัยแล้วก็ตัวเองเป็นเจ้าพ่อถ้วยนี้อยู่ด้วยส่วนเอฟเอคัพนะครับเหมือนได้บายทะลุเข้าไปในรอบ รอบห้าหรือรอบสิบหกทีมสุดท้ายโอ้โหไปไปมามานี่ ไม่ได้กวนตีนนะไม่ได้แซะไม่ได้ประชดประชัน แม่งลุ้นสี่แชมป์จริงแม่งลุ้นสี่แชมป์จริงนี่หว่านะ ย้อนกลับไปฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เคยลุ้นสี่แชมป์แบบนี้นะครับสุดท้ายก็ได้มาสองใบได้มาสองรายการก็คือ เอฟ เอ คัพกับ คาราบาวครับ เพราะว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยไปพลาดท่าให้กับแมนซิตี้ส่วนในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปแพ้เรอัลมาดริดในนัดชิงชนะเลิศการลุ้นสี่แชมป์เนี่ยนะครับ ข้อเสียของมันคือคุณต้องลงเล่น ถ้าถ้าเข้าหมดนะ ลงเล่นครบทุกนัด และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันมันเกินมาอีกอะ นึกออกไหมฮะธรรมดายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรอบรอบแบ่งกลุ่มก็หกนัด แล้วเข้ารอบสิบหกทีมเลยอันนี้ลิเวอร์พูลเข้ารอบสิบหกทีมเลยก็จริงแต่มันงอกมาอีกสองนัดเพราะฉะนั้นโอ้โหกว่าคุณจะเตะถ้าคุณเข้าชิงทุกรายการ โอ้โหเฮียขาลากนะขาลาก เมื่อครั้งที่แล้วนะฮะลุ้นสี่แชมป์ได้มา เป็นบอลถ้วย เอฟ เอ ครับกับคาราบาวครับ มาฤดูกาลนี้ผมมองว่าไอ้ที่การันตี ค่อนข้างใช้คำว่าค่อนข้างแล้วกันเดี๋ยวหาว่าผมแบบไปเจอไปอะไรนะค่อนข้างที่จะแน่นอนก็คือ พรีเมียร์ลีก หนึ่งรายการแล้วก็ลีกคัพเนี่ยนะครับคาราบาวคัพเนี่ย มีโอกาสสูงครับ <laughs> มีโอกาสสูงจริงอะ